สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ เราก็มองไปทางภูหลวงวันนี้พระคอยพระยังไม่มาเลยนะคะ ก็สายแล้วเนาะ พระก็ยังไม่มา เดี๋ยวจะเดินไป
เอาใส่เอาใส่ต้นไม้
สำรวจก่อน
ไอ้ไอ้นั่นน่ะเอาใส่ในโคนไม้
เอาถุงไป
เออใส่นั่นแหละ บอกให้ใส่โคนไม้
ขอผักเขาก่อนเนาะ จะเอามาลวกนะคะ เขาบอกให้ไปเอาแต่ว่าวันนี้ รู้สึกว่าเขาจะให้คือเก่าอยู่บ่ หรือว่าวันนี้เขาเปลี่ยนแปลงเนาะ เขาว่าจะให้ผักป้าใสมาลวกนะคะ ป้าใสลองไปดูก่อนเมื่อวานนี้เขา บอกว่าไปเอาผักมาลวกเด้อแม่ก็จะเดินไปนะคะวันนี้ สงสัยถ้าเขาเปลี่ยนใจก็ไม่ได้ละ
เพราะว่าอันเคาะแล้วขยับมาใหม่บอกเคาะ อิน อ่านเขาเคาะอ่างแล้วเขาขยับเขามาใหม่เนาะ
เคาะหยัง
เคาะอ่าง
เคาะอ่าง
เออล่างอ่างนะ
เคาะก็แตกแล้วเนาะโอ้
มันอยู่นั่นก็ดีแล้ว
อ๋อมันเอียงเต้งเล่งเดี๋ยวมันจะไหลลงไปโน่นมันสุด
สวยดี โอ้ก็เอาก้อนหินมาสิ
โอ้ยก้อนหินมาสิมันก็
เนาะ
มันหนักมันก็เอียงไปดินเพิ่นเนาะ
ไปนี่ก่อนนะคะ
เอามันจะขยับมาทางดินเฮาสินะ
ก็วันนี้จะเดิน เหมือนเก่าเหมือนเดิมบ่หรือว่ายังไงเนาะวันนี้เนาะ คลอยพระพระมาหรือยัง ฮัลโหลฮัลโหลวันนี้พระติดธุระ
เหรอ
<laughs> เอาป้าพูดเฉยๆ
ได้ยินเสียงตีระฆังแล้วนะแม่
<laughs> ตีละครังอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะ
<coughs> สงสัยสามล้ออุบัติเหตุบ่
ไม่ใช่สามล้อแบบ อัน
สามล้อพระไงมาจอดอยู่ที่วัดน่ะก็เดิน
อ๋อ
วันนั้นก็ยัง
อ้าวใครใส่เสื้อสีส้มคิดว่าพระ ไม่ใช่รถยางยางแบนยางอะไรเหรอแม่
วันนี้จะเหมือนเดิมอยู่บ่วันนี้
คะ
ว่าจะมาขอผักเจ้า
ไปเอาเลยแม่
อยู่แปลงไหน
อยู่แปลงที่หกค่ะ
นับจากไหน
นู่นนับจากฝั่งซ้ายมา ต่อไปนี้ก็เข้าเข้าทางนู้นค่ะเข้า
แปลงไหนงามๆเอารถ ได้
โอ้โห
เอาเลยแม่เก็บกินได้
เอาเอาเลย
โอ้
แล้ว
ย
เอาไว้มันจะแก่
เขาปลูกมาให้กินแล้ว
ถ้าติดคุกแล้วก็เง่าละพันห้าเด้อ
ใช่ ไม่ไม่ไม่แม่
อันไหนนับนับจากนู่นมาหรือนับจากนี้ไป
นับนับจากนู้นค่ะ
ก็บอกแล้วไงเงาไอไอแปลงไหนสวยเอาเลย
แต่ผักบุ้งไม่ต้องเก็บนะแม่
ไม่เป็นไรหรอก
คะ
แล้วผักบุ้ง
จ้า ก็จะเก็บไปลวกนะคะ ก็พระอโหลไม่มาแล้วนะคะ
อ่ะป้าคำใสไปไหนครับ
ไหนของของเฟื่องบุญชู แปลงไหน
อ๋อ
จ้ะ
จะไปเก็บผักใช่ไหมป้าเส
จ้ะ
ไปผมพาไปเก็บ
เก็บผักเก็บผักไปลวกกินเรา
โอ้
ตำแจ่วให้มันอร่อยเลยพระสงสัยไม่มา
เอาผ้าคอละครังมานะ
เคาะระฆังแล้วแต่อุบัติเหตุมั้ง
คอละครังแม่งๆมานะเมื่อกี้
แมงแมงก็ใช่ แต่แมงก็ยังไม่มาอยู่
เห็นไหมฮะ มีคนใจเดียวกับผมด้วย
<laughs>
จะไปเก็บผัก
และเก็บผักแล้วก็ลวกแล้วก็กินด้วยกันไง จะได้อร่อย ว่าเฟื่องบุญชูเหมือนเก่าอยู่บ่ให้มาเอาผักน่ะ เฟื่องก็บอกเมื่อไปเอาเลยว่ะ
อืม
โอ้ยมักพริกนี้ก็แห้งหมดแล้วเนาะ
อืมไม่มีคนรดนะ
เอาแล้วเดินไปทางไหน
เนี่ยป้าใส่
ไปนำทาง
เนี่ยป้าใส่กระโดดข้ามตรงนี้ฮะ
โอ้โห
ประตูประตูไม่มีครับป้าใส่
เหรอ โอ้
เนี่ยอะไรปีนข้ามตรงนี้ฮะ
โอ้ยปีนข้ามไม่ได้แล้ว
เนี่ยก็ เอากล้าม
มันมีรูอยู่มันมีรูอยู่โอ้
เอาขาไก่ ขาไก่อย่างเงี้ยฮะ
ย
ขาไก่อย่างเงี้ยฮะ
โอ้ไม่เอา เนี่ยมันมีรูอยู่อย่ามาโกหกคนแก่ โอ้ย
อ๋อมีรูอยู่เนาะอ๋อผมก็ลืมมาเนี่ยเออมีรูอยู่
โอ้ย อันนี้เหรอ
ครับผม
นี่เหรอของเฟื่อง
เขามีป้ายอยู่นะ
เออเฟื่องบุญชูใช่
โอ้เออเออใช่ใช่
ใช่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  ก็สวยมากนะคะ ก็จะเก็บ้ผักก่อนนะ
โอ ของไทยกับสาวมณีน้ำไม่ลดแห้งหมดเลย
สาวมณีนี่โอ้ยแกล้งแจ๋แล้วนะคะ
แห้งเลย
สาวมณีคนสวย อ้าว
ออกดอกแล้วผักเพิ่นออกดอกทีแล้ว
ก็นี่ค่ะ จะมาเก็บของเฟื่องบุญชูนะคะไม่ได้ขโมยนะคะเขาบอกให้มาเก็บนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ พี่พัฒนาเปิดดูทันแล้วมีเวลาพิมพ์คุณลำเจียกนะเขาส่งกำลังใจมาเนาะ
โอ้ย อ้าว เก็บดีกว่านะคะ
ผมสัน
เก็บดีกว่านะคะเออ เก็บได้แล้วตรงไหนที่มันหนาๆก็เก็บออก
เอาไปลวกใช่ไหมป้าคำใส
จ้ะ ลวกนี่อร่อยนะแต่ว่าต้องทำเป็นนะเอาใครมาลุกนี่
อืมอันนี้ผักกาดผักกาดหินตัวลวกได้อยู่บ่
โอ้ยอันนี้แหละยิ่งอร่อยนะ
บ่ไปก็ใส่ไปลวกที่กัน
โอ้ย บ่รู้เรื่อง
ไปก็เสียเอาไปลวกกินกับปลาอีหื้อ
อันนี้มีวิตามินเยอะนะคะ
โอ้เป็นกอตัวนี้
เออเด็ดเอามันจะได้ป่ง
อืม
<coughs>
อ่ะกำลังลวกผักไปกินกับ ปนนะฮะ ไปกินกับไปปิ้งปลา แต่แก้วไม่
ตำแจ่วลวกตำแจ่วกินนะคะ โอ้ย อะไรจะขนาดนี้ ผักอันนี้ ผักอันนี้น่ะมันอร่อย ตรงหนาๆมัน มันจะเป็นดอกแล้วนี่ มันอมดอกแล้ว
นี่ครับ แต่ว่าจะไปลวกนะวันนี้โอ้แมงลงแล้วนี่ ดูสิมีบ้งลงแล้วนะครับตอนนี้รู้สึกว่าของพี่เอ่อ เฟื่องจะมีบ้งลงแล้วเพราะว่าไม่ได้ฉีดยา จึงต้องเอา ยามาฉีดเลยนะจะได้
บงเยอะแล้วนี่ ตัวใหญ่ด้วย นะคะเบิ่มเทิมแล้วนะคะ
ฉีดยาก็ไม่ใช่ผักปลอดสารแล้วเนาะใช่ไหม
ปลอดสารพิษ
บ้งลงก็ไม่เป็นไรครับก็ดีแล้วล่ะ จะได้รู้ว่าปลอดภัยนะครับ โอ้ยบ้งลงเยอะเนี่ยดูผักแก ป้าครับขายได้อะไรกินเมื่อเช้า
เมื่อเช้าก็มีไข่
ถ่ายนะ
หนังเค็มไม่ปิ้งหรอกมันมีไฟ เราจะปิ้งหนังเค็ม เดี๋ยวก็ไม่ปิ้ง ก็มีไข่ ต้มนะคะ <coughs> นี่
อะไรมีหนอนเราไม่เอาเราเรียกแต่ผักที่หนอนไม่เจาะนะฮะ
เอาหนอนเจาะนั่นแหละ มันปลอดสารพิษดี โอ้ย
มันเป็นกับแก้มอย่างดีครับผมเวลาเรากินผักเราก็กินหนอนไปด้วย
จ้ะ เพราะว่ากินหนอนนี่มีกำลังวังชา อย่างหนอนจุดจีนี่ ขี้ควายนี่ก็กินจุดจีเนี่ย ก็อร่อยนะคะ หนอนหนอนหน่อไม้ก็ยิ่งอร่อยอีกด้วง
ผมกินไม่เยอะครับรู้สึกว่าจะกินคนเดียวแหละ
อันนี้กินหลายคนนะคะ
สวัสดีสี่สิบเก้าท่านผักปลอดสารพิษเนอะปลูกเองครับผม
ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
ปลูกเองนะแต่ไม่ใช่ผมปลูกนะฮะเพื่อนเขาปลูก
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูคลิปย้อนหลังด้วย
แต่ว่าเขากำลังใจให้เขา
ฝากดูโฆษณาด้วยขอบพระคุณมากๆ
ถ่ายที่ไปเขา
ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ
โอ้บอกเลย